สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึงครับกับผมวีซาฟูบาเดอร์นะครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับ product ที่ผมไม่ได้ขายนะครับแต่ผมชื่นชอบนะครับแถมนี่ครับผมคืออะไรครับ มือถือ SONY นั่นเองนะฮะรุ่น XPERIA 1 Mark 5 นั่นเองนะครับรุ่นล่าสุดเลยนะฮะรุ่น flagship รุ่นเดียวเลยนะครับในท้องตลาดนะครับที่มีรู 3.5 นะครับ นี่เฟี้ยวนะครับผมบอกเลยนะฮะเสียบรู 3.5 ได้นะครับแล้วมันหายากมากๆเลยนะครับสำหรับมือถือที่ฟังเพลงได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับแล้วมีรู 3.5 ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับกล่องของเขานะครับโคตรจะรักโลกเลยนะครับเรารักโลกสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับก็จะเรียบง่ายนะครับโอเคผมถอดให้ดู เปิดออกมานะครับข้างในนี้นะครับก็จะมีมือถืออยู่นะครับแค่นั้นเองไม่มีหม้อแปลงชาร์จไม่มีสายชาร์จไม่มีอะไรเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับกล่องมันจบแล้วครับ <laughs> ก็มาต่อที่ตัวมือถือนะครับตัวมือถือนะครับตัวนี้นะฮะนอกจากฟังเพลงได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาพูดในเรื่องของภาพก่อนนะครับสั้นๆเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องภาพมากนักนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแบบช่างกล้องหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยทำไมผมต้องมาพูดถึงเรื่องภาพกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเหมือนคุณได้ซื้อกล้องนะครับอัลฟาแบบระดับโปรเลยนะครับภาพจะสวยมากๆเลยนะครับเอาไว้ถ่ายงานภาพยนตร์ได้เลยนะครับเนี่ยเขามีแอปด้วยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีวิดีโอโปรนะครับระดับเสียงก็แบบ Music Pro นะครับอัดเสียงก็ระดับโปรได้เลยนะครับซึ่งพูดง่ายๆเลยก็คือมือถือรุ่นนี้นะครับ XPERIA 1 Mark V เนี่ยคือคุณซื้อมา 1 ตัวเนี่ยครับคุณสามารถที่จะทำงานนะครับถ่ายวิดีโอนะครับตัดต่อบันทึกเสียงนะครับฟังเพลงนะครับทำงานได้ครบวงจรหมดเลยโดยที่คุณไม่ต้องพกแท็บเล็ตไม่ต้องพกโน้ตบุ๊กอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมีเพียงแค่อันนี้อันเดียวครับก็สามารถถ่ายงานวิดีโอได้อย่างมืออาชีพแล้วล่ะครับส่วนเรื่องเสียงนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะถ้าเกิดเป็นแฟนเครื่องเล่น SONY นะครับหรือแฟนที่เป็นแบบชอบ sound SONY นะครับฟังเพลงญี่ปุ่นนะครับหรือชอบเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับกลางแหลมโดดเด่นนะครับคมชัดสุดๆเลยนะฮะมีประกายสวยๆนะครับก็ต้องเป็น SONY เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถมีแบรนด์ไหนนะครับมาเลียนแบบเสียงแบบ SONY ได้นะครับถ้าคุณมีเจ้าตัวนี้คุณจะมีเครื่องเล่นระดับเดียวกับหรือน้องๆนะครับ ZX 707 รุ่นใหม่เลยนะครับที่เป็น DAP ณปัจจุบันนี้เลยนะครับเสียงประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถือว่าคุ้มมากๆกับการจ่ายให้กับมือถือรุ่น XPERIA 1 Mark V เพราะว่าคุณฟังเพลงได้ดีแล้วถ่ายรูปก็ยังดีด้วยนะครับเสียงก็ดีด้วยในการคุณอัดเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่า 3 in 1 เลยได้ไมค์ได้เครื่องเล่นได้กล้องเลยนะครับครบหมดเลยนะฮะแล้วฟังก์ชันที่ผมอยากจะแนะนำนะครับมี Dolby Sound สำหรับคนที่ชื่นชอบดูหนังนะครับมี Dolby Sound เลยนะครับถัดไปนะครับมี 360 Reality Audio นะครับก็คือ Support พวกหูฟังที่ Support 360 Reality Audio นะครับหรือไฟล์เพลงที่ support นะครับก็จะทำให้อรรถรสได้ดียิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่ามีดีนะครับแต่ตัวไฮไลท์ที่ผมชอบนะครับก็คือระบบนี้ครับ DSEE นะครับ Ultimate นะครับมันคืออะไรครับมันคือเขา upscaling ของเพลงนะครับของไฟล์เพลงนะครับหรือซอสนั้นๆนะครับด้วย AI นะครับให้มีคุณภาพเสียงดียิ่งขึ้นนะครับรายละเอียดดีขึ้นนะครับอะไรต่างๆดีขึ้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดคุณฟังเพลงเฉยๆแล้วคุณไม่เปิดเสียงก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเปิดฟังก์ชันให้ใช้ครบนะครับโอ้โหฟินเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวหน้าจอของเขานะครับเป็นจอแบบ 4K เลยนะครับ ซึ่งหายากมากๆในมือถือปัจจุบันนะครับที่มีสเปคแบบนี้นะครับ คุณสามารถที่จะดู Netflix นะครับในระดับ 4K ได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องดูในจอทีวีละ คุณสามารถที่จะนอนเอนกายบนโซฟาของคุณอยู่บนรถ แล้วคุณก็ดูหนังระดับ 4K ได้ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนใครชอบไม่ชอบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ บางท่านอาจจะชอบ SONY บางท่านอาจจะชอบ iPhone นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมวี SoundProof Brothers ต้องลาไปก่อนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลาครับ ผมก็จะรีบมาตอบเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอร้องเลยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานมีคลิปออกมาประจำทุกสัปดาห์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ